สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sitharom Aui วันนี้อุ๋ยมาเมาส์มอยนิดหน่อยก่อนไปทำงานค่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วเนาะ ปล่อยไป 3 คลิปแล้ว 3 วัน 3 คลิปนะ ดูดีอ่ะ มีอะไรทำอะไรอย่างงี้ ก็คลิปแรกมันเป็นคลิปสั้นๆ นิดหน่อย 1 นาทีเอง อุ๋ยถ่ายไว้นานแล้วล่ะค่ะ ก็ถ่ายเก็บไว้อยู่ในมือถือ วันนึงก็มาดู เฮ้ย สวยดีเนาะ ไปทำอะไรได้อ่ะ ได้แต่เก็บไว้ดูคนเดียวสวยดีเนาะ ก็เลย เออ ลองทำ YouTube ดู ปกติเป็นคนติด YouTube ไง ก็เลยลองทำดูก็ เออ แล้วก็ส่งไป เฮ้ย มาติดตามฉันหน่อย มาติดตามฉันหน่อย ถ้าเกิดว่าอุ๋ยไปส่งข้อความไปรบกวนใคร ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะไปสร้างความลำบาก สร้างความรำคาญให้ใคร ถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรือว่าน่ารำคาญอะไรก็ต้องขออภัยมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเม้าท์มอยกันนิดหน่อย แล้วก็อุ๋ยจะกินข้าวค่ะ เพราะว่าวันนี้ต้องไปทำงาน เหมือนใส่ชุดเดิม ใช่ค่ะ เป็นชุดทำงาน ก็ทำที่ทำงานให้ 2 ชุดค่ะ ชุดพนักงานก็ใส่สลับ ใส่ซัก ใส่ซัก ใส่ซักประมาณนั้น ก็ตอนนี้อุ๋ยทานมังสวิรัติค่ะ ทานมาจะครบเดือนแล้ว ทานมาตั้งแต่วันที่ 2 เมษาค่ะ เป็นวันเกิดก็ไม่ค่อยได้ทำบุญเนาะ สิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วเราสบายใจ สิ่งไหนที่เราทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำ ก็ 2 พฤษภานี้ก็ครบ 1 เดือนเต็มค่ะ ทานมังสวิรัติ แต่ว่าอุ๋ยทานไข่นะ อุ๋ยยังลดไข่ ละไข่ไม่ได้ เพราะว่าถ้ากินแป้งอย่างเดียว กินผลไม้อะไรเงี้ย เอาไม่อยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนิดหน่อยว่าเป็นยังไงมายังไง อุ๋ยมาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณนี้ ก็ชื่อช่องคือ Sitharom Aui ก็เป็นชื่อจริงค่ะ สิทารม แล้วก็นามสกุลทองภักดี ชื่อเล่นชื่ออุ๋ยค่ะ อยู่นอร์เวย์มาเกือบ 3 ปีแล้วอะ ก็อีกวันที่ 2 พฤศจิเนี้ยค่ะ ก็ครบ 3 ปี ก็มาตั้งแต่ 2 พฤศจิ ปี 17 เนาะ 2017 ก็ 2 พฤศจิปีนี้ก็ครบ 3 ปีค่ะ ก็ถามว่าเรียนจบหรือยัง ก็มาถึงก็ได้เข้าเรียนค่ะ เรียนภาษาตามที่กฎหมายของนอร์เวย์ ให้เราทุกคนค่ะ ที่เข้ามาอยู่ด้วยวีซ่าติดตามสามีอะค่ะ ต้องเรียนภาษาให้ได้ สอบให้ได้ตามที่เขากำหนด ก็อุ๋ยเรียนอยู่ปีครึ่งค่ะ ก็จบเรียบร้อย ได้มี 4 ตัวเนาะ เกรดเขามี 4 ตัว ก็มีฟัง พูด อ่าน เขียน อุ๋ยก็ได้ B2 เอ้ย B1 มา2ตัว A2 มา2ตัวได้มาอย่างละ2ตัวก็ แล้วถามว่าผลที่เราได้นี่มันมีผลกับอะไรก็ไปมีผลกับวีซ่าถาวรตอนที่เราจะยื่นเมื่อเราอยู่ที่นี่ครบ3ปีอะค่ะก็ต้องรอดูว่าสิ้นปีนี้เดือนพฤษภาพฤศจิอะค่ะว่าอุ๋ยยื่นวีซ่าถาวรได้ไหมเพราะว่า กฎใหม่ ของนอร์เวย์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะก็ต้องรอดูว่าเขาจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีรายได้ด้วยไหมถ้าคนไหนที่มาอยู่แล้วไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถยื่นวีซ่าถาวรได้เพราะว่ามันเป็นกฎหมายใหม่นะคะของอุ๋ยก็ต้องรอดูว่า รายได้อุ๋ยจะถึงไหมถ้าปกติแล้วอะถ้าไม่ติดที่โคโรนาไวรัสอะอุ๋ยก็ถึงอยู่เพราะว่าอุ๋ยเป็นพนักงานประจำไงแต่ว่าหลังจากที่ โควิดทำร้ายอะ เงินหดน่ะก็ต้องรอดูว่ารายได้จะถึงไหมอะค่ะก็มารอดูกันอีกทีหนึ่ง รายได้ต่อปีตอนนี้ที่เขากำหนดไว้ตามกฎหมายก็อยู่ที่ 240,000 กว่าๆนี่แหละแต่จำเลขแน่ๆไม่ได้ค่ะแต่ว่าประมาณ 200,000 ปีกับ 200,000 240,000 โครนนะคะเป็นเงินโครน ก็ต้องรอดูว่ารายได้เราจะถึงไหมถ้ารายได้ไม่ถึงก็คงอาจจะไม่ได้ยื่นปีนี้ก็คงอาจจะต้อง เลื่อนไปปีหน้าค่ะขออนุญาตกินด้วยนะกินด้วยคุยด้วยไม่เสียเวลา ก็เรียนจบแล้วตอนนี้ตอนแรกที่มาก็เรียนด้วยทำงานด้วย ก็ ตอนแรกที่มาได้ งานทำแค่ 10% เป็นพนักงาน 10% คืออาทิตย์หนึ่งมีชั่วโมงงานแค่4ชั่วโมง เพราะว่า เขาให้เราตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราตามตำแหน่งที่เราได้เขาให้อุ๋ยแค่เป็นพนักงาน 4% ก็นิดเดียวอะไม่ได้ให้แบบเยอะแยะอะก็เท่ากับ หลังโรงเรียนเลิกไปทำงานแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าไปโรงเรียนเข้า 8:30 กว่าจะเลิกก็ปาไปประมาณ2โมงบางวัน 2:30 บางทีอุ๋ยก็จะได้ทำงานประมาณบ่าย 3:30หรือบ่าย 4โมงอะไรเงี้ยร้านปิดทุ่มหนึ่งนะคะที่นี่ร้านที่อุ๋ยทำมาปิดทุ่มหนึ่งก็ทำแป๊บเดียวเองแล้วก็ปิดละ ได้งานไม่เยอะ แต่ตอนนี้ก็เรียนมาปีครึ่งพอจบมาก็จังหวะเหมาะ ได้เป็นพนักงาน แต่ว่า ในดีเทลอะเยอะค่ะกว่าจะ ผ่านอุปสรรคมาได้สาหัสเดี๋ยวไว้วันไหนจะทำคลิป อุปสรรคในการได้เป็นพนักงานประจำให้ฟังนะคะเพราะว่าอุ๋ยเนี่ยสาหัสมากกว่าจะได้พนักงานประจำอะร้องไห้แล้วร้องไห้อีกอะ จริงเศร้า ก็ทำงานที่นี่มานานแล้วยังก็ อุ๋ยทำงานที่นี่ตั้งแต่อุ๋ยมา นอร์เวย์วันที่2พฤศจิกเนาะแล้วก็พอดีเลยอะว่าร้านอะมันกำลังจะเปิด เขาก็ประกาศรับพนักงานแล้ว แฟนอุ๋ยอะบอกว่าเออมีงานอันเนี้ยเขากำลังรับพนักงานอยู่สนใจไหมก็ส่ง message คุยกันสมัยก่อนตอนยังไม่มาก็กูบอกเออเอาสิแต่ว่าตอนนั้นอะไม่ได้คิดอะไรนะคือ ก็ฟังฟังผ่านก็ยังไม่ได้ไปอะ มันถามมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรอกก็เออเอาสิเอาสิอะไรเงี้ยมันบอกกันเธอส่ง CV มาเดี๋ยวฉัน ส่งเข้าบริษัทที่เขารับพนักงานให้อะไรเงี้ยอุ๋ยก็โอเคส่ง CV ภาษาอังกฤษมา ตอนนั้นอุ๋ยยังทำงานอยู่ที่ฮิลตันนะคะฮิลตันก็ส่ง CV มาแกก็ส่ง CV forward ไปที่บริษัทที่เขารับพนักงานค่ะให้ ก็พออุ๋ยมาถึงวันที่2พฤศจิปี17สักประมาณวันที่10อะ10 12ประมาณวันที่10อะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะหลังจากอุ๋ยมา ผู้จัดการนะคะที่เขา ได้แต่ว่าที่เขารับพนักงานอะเขาติดต่อมาบอกให้อุ๋ยไปสัมภาษณ์บอกคุณพระ ฉันเพิ่งมาได้7-8วันคือตอนนั้นอะเอกสารยังไม่เสร็จเลยนะคือในยังไม่มีอะไรอะยังไม่ได้มีอะไรเลยบัตรประจำตัวหรือ พาส เลขประจำตัวอะไรเงี้ยไม่มีอะไรสักอย่างเลยมันให้ไปสัมภาษณ์ก็บอกสัมภาษณ์ทำไงวะ สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็ไปก็เอาแต่ใบเขาส่งใบมาอะไรเงี้ยให้เรากรอก ส่งมาทางอีเมลให้เรากรอกอุ้ยก็กรอกไปแล้วก็เอาไปให้เขาเขาก็ไม่ตอนแรกก็ตกตื่นเต้นนะไปนั่งแบบว่านั่งอยู่ในร้านอะนั่งอยู่ในร้านกาแฟชั้นล่างอีกร้านหนึ่งอะที่มันเปิดมานานแล้วก็ไปนั่งรอพอเขามา แต่หาแล้วมันจะถามอะไรวะแล้วมันจะกูจะตอบกูจะคุยกับมันยังไงหรืออะไรเงี้ย ไม่ถามอะไรเลยมาถึงเธอเซ็นสัญญาเซ็นตรงนี้นะอันนี้สัญญาของเธอ เสร็จมันก็ไปเลยแค่นี้บอก อันนี้เขาเรียกสัมภาษณ์เหรอคือกูยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะ มันก็แล้วมันก็ไปมันก็ให้ใบสัญญามาซึ่งระบุว่าในสัญญาอุ๋ยเป็นพนักงาน 10% นะเป็นทำงานห้ามทำตามนี้ราคาของ ราคารายชั่วโมงที่เราได้จะราคานี้ราคานี้อะไรเงี้ย ก็เสร็จจบอุ๋ยได้เป็นพนักงานตั้งแต่วันที่15พฤศจิก แต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะคะตอนนั้นร้านยังไม่เปิดแต่ว่าได้เป็นพนักงานแล้วตั้งแต่วันที่15พฤศจิกก็แบบ ไม่รู้อะไรหรอกเขาก็ติดต่อเขาก็ยังติดต่อมานะหลังจาก ได้สัญญาสักพักหนึ่งเขาบอกจะมี train ที่นี่นะจะไปไหมต้องไปที่ฮัสตาฮัสตาคือเมืองอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งเขาก็ คนเด็กในร้านนะคะที่มีตอนนั้นมี15คนเขาก็จะพากันไปเพราะเขาต้องไป train ที่สำนักงานใหญ่เนาะก็พากันไปเขาก็จะนั่งเขาก็ออกค่าเดินทางออกอะไรให้หมด แล้วจะไปหรอเพิ่งจะมาได้อาทิตย์หนึ่งจะให้ไป train กับใครอ่ะรู้จักใครต้องไปนอนที่นั่น3วันอย่างเงี้ย กูก็เลยบอกแฟนเฮ้ยฉันไม่ไปหรอกบอกเขาไปเถอะว่าฉันไม่ไป บอกเธอไม่สนใจไม่อยากไปให้จะให้ไปยังไงเพิ่งมาได้อาทิตย์เดียวรู้จักใครก็ไม่รู้จักใครให้ไปนอนอยู่นั่น3 วันให้กูไปคุยกับใครก็คิดแบบนี้เนาะ ก็เลยไม่ได้ไปเขาก็ไปกันแต่ว่าพอเขา train อะไรกันเสร็จเพื่อนในร้านนะคะที่เขาไป train เขาไป train กันเสร็จเขาก็กลับมาเนาะเขาก็ตอนนั้นก็ต้องเริ่มขนของเข้าร้านแล้วอะ ก็เขาก็ส่ง message มาอีกเธอว่างไหมต้องช่วยกันขนของเข้าร้านนั่นนี่นู่นช่วยกันจัดร้านเพราะว่าร้านจะเปิดวันที่28พฤศจิ ก็เท่ากับว่าประมาณ20กว่าวันนะคะหลังจากที่อุ๋ยมาร้านเปิดพอดี ก็ต้องไปอะทำไงอะก็ไปกับเขา แฟนก็พาไปปล่อยไว้แล้วแกก็กลับ แล้วก็อุ๋ยก็ไปอยู่กับน้องๆในนั้นอะเพราะว่าทุกคนเด็กหมดมีอุ๋ยแก่คนเดียวทุกคนคือเรียนมัธยมปลายอะพนักงานด้วยกันอะแล้วมีอุ๋ยแก่แล้วก็มีหัวหน้า เป็น manager ตอนนั้นอะอายุ26อะ ตอนนั้นอุ๋ยมาอายุ30เท่าไหร่อะ30 36หรือ30อะไรอะสักอย่างหนึ่งก็บอก โอเค แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเอเชียไงหน้าเราก็จะแบบเด็กใช่ปะก็กลมกลืนก็ยังแบบได้อยู่ได้อยู่อะไรแบบนี้เขาก็โอเคเขาก็คุยกันทุกคนก็จะพูดภาษาอังกฤษกับอุ๋ยเพราะว่า ไป20วันแรกจะให้พูดภาษานอร์เวย์เหรอ เขาก็พูดกันนะภาษานอร์เวย์แต่อุ๋ยฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> มันคงด่าแหละมันคงแบบนินทาเราแต่เราฟังไม่รู้เรื่องไงเราก็ไม่สนใจ ก็ไปช่วยเขาทำนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็ไปก็ โอเคเขาให้ตังค่ะตอนแรกที่เราไปช่วยเขาแบกหามนั่นนี่นู่นคือบริษัทให้เงินทั้งหมด ก็ตอนนั้นก็ไม่ทราบหรอกเพราะว่าไม่รู้เนาะก็แต่ได้ตังเข้ามานะก็ยังมีแบบเป็นชั่วโมงค่าแรงอะไรเข้ามาอะไรเงี้ย ก็จนร้านเปิดวันที่28หนูก็ไปทำงานวันแรกเขา แต่ที่พีคกว่านั้นคือโรงเรียนอะที่ต้องไปเรียนภาษาเปิดวันที่24แล้วอุ๋ยอะไปทำงานวันที่28คือไปเรียน4วันอะแล้วก็ต้องหยุดเรียนนะไปทำงาน เพราะว่าได้ชั่วโมงงาน ก็แบบบอกครูที่สอน ขอโทษนะฉันได้งานฉันต้องไปทำงานเขาก็แบบฮะเธอเพิ่งมาได้ ไม่เท่าไหร่เธอเพิ่งได้มาโรงเรียนเธอจะไปทำงานแล้วเหรออะไรเงี้ยก็บอกฉันใช่ใช่ก็โชคดีมีน้องอะที่เนี่ยน้องที่เรียนด้วยกันน้องคนไทยก็ช่วยทุกอย่างคือพี่อุ๋ยอันนี้นะวันนี้เขาเรียนถึงตรงนี้ตรงนี้คือแล้วภาษานอร์เวย์ยากมากแม่เจ้าเอ้ยชีวิต ใครที่สนใจอยากมีสามีเป็นยุโรปนี่แนะนำนะคะไม่ต้องมานะบอกเลยเหนื่อยมากอ่ะกว่าจะได้ภาษามันอะ ทุกวันนี้จะถามนะว่าเก่งไหมกะโหลกกะลามากทุกวันนี้เขียนไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไปทำงานแล้วลืมไม่ได้เขียนแต่พูดอะแล้วกลายเป็นว่าเราเรียนภาษาราชการที่โรงเรียนเนาะแล้วที่เนี่ยอุ๋ยอยู่เหนือเนาะภาคเหนือ เขาก็พูดภาษาเหนือเหมือนเราอยู่ไทยอะคืออุ๋ยคือเราเรียนภาษาราชการนะภาษากลางที่โรงเรียนเนาะ แล้วสมมติอุ๋ยไปอยู่เชียงใหม่เงี้ยเขาพูดภาษาเชียงใหม่เงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนกับที่เราเรียนที่โรงเรียนเงี้ยก็บอกเฮ้ยบางทีนะ เรียนที่โรงเรียนมาแบบนี้ทำไมพวกมึงใช้แบบนี้วะ ก็แบบสับสนชีวิตสับสนมากชีวิตจริงๆเหนื่อยมากกว่าจะผ่านมาได้ในแต่ละวัน ตอนนี้ก็ถามว่าฟังเขารู้เรื่องไหมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนเดิมก็งงเหมือนเดิม บางอย่างก็พูดอะไรมึงวะ ก็โอเคถูๆไถๆไป แต่ว่าตอนนี้ก็ สนุกมากขึ้นมีเพื่อนเยอะขึ้นมีเพื่อนที่เพื่อนเพื่อนคนไทยที่นี่ก็ มีหลายคนค่ะแต่ก็ ไม่ได้ถามว่าสนิทไหมก็สนิทนะสนิทส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่เราแก่มั้ง ก็ไม่ได้แบบไปไหนมาไหนเหมือนคนอื่นเขาแบบเขาอาจจะแบบถึงไหนถึงกันอะไรเงี้ยแต่ว่าของอุ๋ยก็จะแบบเป็นคนชอบอยู่บ้านเนาะมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาไงคือมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ไป ดูถูกกังกับเพื่อนเยอะสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็ไปนะถ้าเกิดมีโอกาส แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ทำงานนะคะช่วงที่ก่อนไวรัสมาทำงานเยอะ ก็เลยแบบไม่ได้ ไปไหนกับใครสักเท่าไหร่แต่ก็ไปอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้หนาแน่นกับเพื่อนสักเท่าไหร่ก็ประมาณนึง แต่ก็เพื่อนที่นี่นิสัยดีค่ะคนที่เราทุกคนน่ะเนาะอย่าว่าแต่คนไทยคนต่างชาติคนชาติไหนทุกคนก็มีดีมีไม่ดีแหละ ก็ เป็นธรรมดาก็คนไทยคบได้ค่ะเพื่อนที่นี่คบได้ทุกคนแต่ก็ จะให้เปิดใจเปิดหมดเราก็ต้องเลือกคนเนาะเลือกคนไป แต่ก็อุ๋ยโชคดีค่ะมีเพื่อนดีมี กัลยาณมิตรที่ดีเราก็ดีโชคดีตรงนี้ ก็ ทำงานเก็บเงินค่ะแพลนชีวิตไม่มีอะไรเลยทำงานเก็บเงิน ก็จะได้กลับบ้านไปหาแม่ไปเยี่ยมแม่แม่แก่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีความสุข แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะดูช่องส่องผีอะคือแบบ กลัวทำบาปอะไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมคือกลัวทำบาปกลัวแบบเฮ้ย มึงจะทำอันนี้มึงเดี๋ยวบาปนะมึง ทำอันนี้เดี๋ยวมึงบาปนะมึงอะไรเงี้ยเหมือนคนโรคจิตเลยอะตอนนี้ทำอะไรก็กลัวบาปก็เลยแบบก็โอเคชีวิตเอาแค่เรามีความสุขในสิ่งที่เราอยู่ในทุกๆวันก็พอแล้วค่ะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปอยากรวยอยากไปอยากมีตามเขาคือเอาแค่มีความสุขในสิ่งที่เรามีก็พอสามีก็ไม่ได้รวยอะไรอะค่ะก็เป็นแค่ ช่างธรรมดาช่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะตามแต่ก่อนแกทำงานเรือเนาะทำงานอู่ต่อเรืออู่ซ่อมเรืออะไรเงี้ยแกก็เป็นช่างเป็นโฟร์แมนเป็นช่างตอนนี้แก ย้ายไปทำงานโรงงานปลากระป๋องของ King Oscar ค่ะของไทยบริษัทของคนไทยก็แกก็ไปเป็นช่างอยู่ที่นั่นแกก็เป็นแค่ ฝรั่งทั่วไปมันก็เหมือนคนทั่วไปบ้านเราอะไม่ได้แบบร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีอะไม่ใช่ แต่ก็มีความสุขในสิ่งที่เราเป็นมีความสุขในสิ่งที่เรามีค่ะอย่าไปยึดติดอย่าไปเอาตามเขาว่าการมีสามีฝรั่งแล้วต้องมีอันนั้นเธอจะต้องมีอันนี้อะไรเงี้ยยิ่งไปคิดตามคนอื่นเขาแล้วตัวเราที่ทุกข์ เอาแค่เรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็นแค่นี้ดีที่สุดแล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ไวรัสยังระบาดอยู่ ที่นี่แต่ว่าที่นี่ไม่ใส่หน้ากากอะเพราะว่าคนที่นี่ กู เขาก็ห้ามใส่หน้ากากแต่ว่าบางคนที่เขาใส่ก็ใส่นะคะแต่เมืองเนี้ย ไม่เห็นใครใส่อยากใส่เหมือนกันแต่ใส่คนเดียวก็กลัว เขาจะว่าเป็นตัวประหลาดเดี๋ยวก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนค่ะถ้ามันยังติดเยอะๆแต่ว่าที่เนี่ยมันยังไม่มีติดไงถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการติดเชื้อเยอะขึ้นอ่ะจะเริ่มใส่เพราะว่าของพร้อมมีทุกอย่างอ่ะอุ๋ยจัดเต็มมีทุกอย่างจริงๆ ก็รอดูกันไปก็คนที่ไทยก็ดูแลตัวเองนะคะขอให้ทุกคนผ่านอุปสรรคผ่านไวรัสไปได้ด้วยดี คนตกงานมีทุกที่ค่ะ ตกงานพักงานโดนหักชั่วโมงงานมีหมดทุกคนโดนเหมือนกันหมดแต่คิดว่าทุกคนคงจะผ่านไปได้ด้วยดีขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันดูแลสุขภาพด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ